ประธานาธิบดีโลโวดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน ปรากฏตัวผ่านวิดีโอเทปบนเวทีประกาศผลรางวัลแกรมมี่อวอร์ดครั้งที่ 64 ที่จัดขึ้นในนครลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 4 เมษายนตามเวลาในประเทศไทย โดยผู้นำยูเครนกล่าวเรียกร้องให้สนับสนุนประเทศของเขา และขอให้ศิลปินชั้นนำในวงการอุตสาหกรรมเพลง ช่วยกันเติมเต็มความเงียบที่เกิดจากสงครามด้วยเสียงเพลง ทางนี้เซเลนสกี้ก็ได้กล่าวว่านักดนตรีของเราสวมชุดเกราะแทนทักซิโด พวกเขาร้องเพลงให้กับคนบาดเจ็บในโรงพยาบาล แม้แต่กับคนที่ไม่ได้ยิน แต่ดนตรีจะไปถึงและยูเครนกำลังต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการใช้ชีวิต การรักการฟัง แต่การระเบิดของรัสเซียกำลังนำเข้าสู่ความเงียบมาสู่บนท้องถนน เราขอสนับสนุนในทุกวิถีทางเท่าที่คุณจะทำได้ แต่ไม่ใช่ด้วยความเงียบของคุณ จงเติมเต็มความเงียบด้วยเสียงเพลง การปรากฏตัวของเซเลนสกี้บนเวทีการประกาศผลรางวัลเพลงระดับโลกในครั้งนี้ มีขึ้นท่ามกลางเสียงกล่นและก็ประณาม การกล่าวหารัสเซียว่าก่ออาชญากรรมสงครามในการบุกรุกรานยูเครน หลังจากปรากฏการภาพการพบหลุมศพและศพของผู้คนจำนวนมาก นอนตายเกลื่อนอยู่บนท้องถนนในเมืองบูชาใกล้กับกรุงเคียฟที่ถูกทหารรัสเซียโจมตีอย่างหนักก่อนล่าถอยกำลังออกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ